สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเล่าฝันพารวยนะคะ คลิปนี้ปังก็นีก็มีแนวทางความฝันมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมเนาะ เริ่มจากฝันแรก ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ ฝันว่าไปซื้อของลุงรถซาเล้ง ถามแกว่าเบอร์ออกอะไร แกบอกหนึ่งสี่ห้า ตัวเลขหนึ่งสี่ห้าปังฝันสองงวดซ้อนเลยเนาะ งวดนู้นปังฝันว่าข้างล่างสี่ห้างวดที่แล้วฝันว่า สองสามห้าหนึ่งสี่ห้า ต่อมา ผู้หญิงฝัน ฝันเห็นผีผู้หญิงอ้วนตาแดงตัวใหญ่ เดินมาบอกเลขสองหก สองหกจะไปตรงกับ วันรำลึกสึนามินะ ยี่สิบหก ธันวาคม ปีที่แล้วออก หกสองแปด สองแปดจะไปเป็นวันวันพระเจ้าตากสิน ก็เลยออก หกสองแปด ปีที่แล้วนะคะ ต่อมาฝันว่าไปซื้ออะไรสักอย่าง เช็คบิลมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท เขาบอกตัวสีแดงใหญ่มาก บิลตัวเลขเนาะ ต่อมาฝันว่าแม่ตะเคียนมาบอกเลข ห้าห้าสาม ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ด ฝันเห็นว่าตัวเองเนี่ยลุ้นหวย ในฝันเนี่ยโมโหเจ็บใจมาก หวยออกสองเก้าข้างล่าง แต่ตัวเองนะซื้อสองหก เพราะสองเก้าอ่ะมันปิดตายซื้อไม่ได้ และหวยออกสองเก้าล่าง ข้างบนเนี่ยออก ศูนย์ศูนย์ห้า ยิ่งโมโหตัวเองไปใหญ่ เพราะป้าข้างบ้านบอกไว้ว่า สองศูนย์ห้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ด ฝันว่าจะอาบน้ำเข้าห้องน้ำ แล้วมองดูน้ำเนี่ยเหลือน้อยมาก แถมดูแล้วสกปรก เลยจับแปรงขัดขัด ฝันสองฝันว่ามีป้าที่รู้จักตะโกนบอก ไม่ต้องซื้อนะเลขห้าหนึ่ง หน้าซอยอ่ะ ขี้หมาเนี่ยมันไม่ออกหรอก แล้วเราเดินไปบอกน้องชาย ซื้อหวยเก้าเจ็ดสี่สิ พันคูณพันเลยนะ แต่น้องตอบว่าไม่เอาจะซื้อเลขสามเก้า และเขาก็ขูดที่กระจกเห็นเลขสามเก้าขึ้น ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ด ฝันว่าไปทำบุญ เดินไปเรื่อยๆเพื่อหาห้องน้ำ รู้ตัวอีกทีรองเท้าก็ไม่ได้ใส่ นึกขึ้นได้ว่าถอดไว้อีกที่ จะเดินไปก็ร้อนเท้า ต้องหารองเท้ามาใส่ เห็นเบอร์ยี่สิบหกข้างเดียว ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ ฝันว่าขับรถมอเตอร์ไซค์ทะเบียน สองเก้าเก้า เหาะข้ามไปอีกมิติ แต่ตอนกลับมาตัวเองเหาะกลับไม่มีรถมาด้วย ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่สิบเจ็ด ฝันต่องวด ฝันว่าอุ้มทารกในความรู้สึกคิดว่าผู้ชาย ในฝันเนี่ยเด็กเพิ่งออกลูกเพื่อน แต่ในความจริงคือเพื่อนเนี่ยมีลูกสาวหนึ่งขวบแล้ว ฝันว่าอุ้มเล่นแล้วเด็กพูดขึ้นจำไม่ได้ว่าพูดอะไร แต่เราอะตกใจมาก ในฝันเลยถามว่ารัฐบาลงวดต่อไปออกอะไร เด็กบอกไม่บอกหรอก ไอเราก็บอกบอกหน่อยเถอะ แล้วเด็กก็พูดว่าสองเก้าต่อมา ฝันว่าขับรถแข่งกับน้ำไหล น้ำมาเร็วมาก เราตกใจเหยียบคันเร่งอย่างสุดชีวิต มองดูที่ไมล์รถ สองร้อยยี่สิบ ในฝันตะโกนออกมาว่าตายตายตาย เขาบอกตกใจตื่นเพราะแฟนเนี่ยกดขาเขาแน่นเนาะ สงสัยเขาบอกว่าสงสัยเขาเหยียบคันเร่งจริงๆอะทะเบียนรถ เก้าสี่สองหก ต่อมาผู้ผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ด ฝันว่าได้กินน้ำหวาน และได้เดินมาเจอสระน้ำใหญ่ แต่ก็ข้ามมาได้อย่างปลอดภัย ข้ามมาได้แล้วมีคนเนี่ยโทรมา เลยถามไปว่าหวยออกอะไร เพราะไม่ได้ฟังหวยมัวแต่ยุ่งๆกับการข้ามน้ำอยู่ ข้างบอกเขาบอกว่าข้างล่างหนึ่งเก้า เลยถามไปอีกว่าแล้วข้างบนล่ะ เขาบอกเจ็ดสามห้า ในฝันเนี่ยบ่นให้กองสลากยับว่าออกแต่ตัวเดิม ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ ฝันว่าแม่พาไปซื้อสร้อยข้อมือทองสองเส้น ลายสวยมาก ราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ ฝันว่าผีทั้งกลมมาบอกเลขหกสองแปด แต่เลขหกสองชัดมาก ต่อมาผู้ชายฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ ฝันว่ารถยางรั่ว เลขล้อยางนะ เก้าหกเก้า ทะเบียน หกสามเจ็ดสาม ต่อมาผู้ชายฝันวันอังคารที่ยี่สิบแปด ฝันว่าหวยออกแปดห้าเจ็ดเราไม่ถูกเลย เลยบอกว่าถ้าจะออกแบบนี้ไม่มีใครถูกหรอก ถ้าฝันว่าหวยออกแล้วเราไม่ถูกส่วนมากเลขมันจะไม่ออก ปังลังเลตัวเลขอันเนี้ย ห้าเจ็ดสามเจ็ดรู้สึกไม่ค่อยมีคนฝันเท่าไหร่ แต่จะเป็นพวก สองหกสองเก้าซะมากกว่า ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่ยี่สิบแปด ฝันว่ามีคนมาบอกว่า มีผู้ชายมาเสียชีวิตอยู่ใต้ถุนบ้าน บ้านเลขที่เขานะคะ เก้าสองสามทับสอง เล่นแต่หวยไทย ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหก ฝันว่ามีคนมาเขียนเลขใส่กระดาษลายลายปากกาแดงตัวใหญ่ๆเลขสองตัวนะ สองห้า ต่อมาผู้ชายฝันวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหก ฝันว่าหมาคลอดลูกในบ้านสามตัว พอเช้ามาหมาที่บ้านก็คลอดจริงๆนะ บ้านเลขที่สองห้าเจ็ดทับสี่สี่ แมวห้าหมาหก ออกลูกสามตัวก็หกสาม ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่ยี่สิบแปด ฝันว่าได้ลงไปในสระมืดๆ มีแต่ขี้โคลน ลงไปจับปลาหมอ งมงมไปเจอทองเหมือนทองมันขาดทองแท่ง เลยเอาใส่กระเป๋ากางเกงตัวเอง แล้วก็ฝันต่อว่า ใครไม่รู้ให้ซื้อเลขสองห้า ต่อมาผู้ชายฝันวันอังคารที่ยี่สิบแปด เขาบอกว่าพี่ชายฝันว่าขับรถชน แล้วแม่ แป๊บหนึ่งนะ อ๋อ มันมีคำต้องห้ามอีกแล้ว คลิปเมื่อกี้ปังลงไปคลิปหนึ่ง ยังไม่ผ่านเกณฑ์เลย มีคำต้องห้าม ปังกาทิ้งไม่หมด เขาฝันว่าขับรถชนแล้วแม่พี่สาวพี่เขย อืม เห็นตัวเดียวอีกตัวไม่เห็นโอ้ย จะผ่านไหมเนี่ย คลิปแรกเมื่อกี้ก็ไม่ผ่าน เขาบอกแม่พี่สาวแล้วก็พี่เขยเนี่ยเสียชีวิตในรถทั้งสามคน แต่พี่ชายอ่ะไม่เสียทะเบียนรถเจ็ดห้าสามห้า คลิปนี้มีฝันเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังมีอีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยวอีกสักพักจะลงให้นะคะ เอ่อ วันนี้คนฝันกันเยอะมากๆ ก็เลยต้องลงหลายคลิปหน่อย ช่วงนี้ปังก็ยุ่งๆกับการช่วยแม่ก็เลย รู้สึกเหนื่อยๆแล้วก็ไม่มีเวลาเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง พรุ่งนี้เดี๋ยวจะลงให้อีกคลิปนะ ก่อนจะไปช่วยแม่ทำงาน เดี๋ยวจะลงให้คลิปหนึ่ง กลางคืนถ้ามีเวลาว่าง ก็อาจจะลงให้นะคะ แต่ดูก่อนปังก็เหนื่อย เหนื่อยมากเลย มือขึ้นปอมขึ้นน้ำหมดเลยอะแสบร้อนมือไปขุดดิน ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ